ทริปนี้เราปักสมอกันที่เพชรบุรีแก่งกระจาน ร้านเขามีชื่อว่า D.I.N Family Camp มีทั้งลานที่เป็นโซนหญ้า มีให้เลือกหลายที่เลย โซนหินติดกับริมน้ำ มาก่อนได้ก่อนนะ มีการแยกขยะด้วย ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบ่งแยกชายหญิง เขื่อนปล่อยน้ำ น้ำก็ไหลเชี่ยวแบบนี้แหละ เล่นสบาย เอาละลงหลักปักสมอกันตรงนี้แหละ หลังกางเสร็จพี่ฝนก็ล่อลงมาอย่างกระหน่ำ ไปดูข้างในกัน ห้องนอนจะรกๆหน่อย ร้านนี้มียามเฝ้าด้วย ร้านนี้อนุญาตให้น้องหมาน้องแมวเข้ามานอนได้ด้วยนะ สุดท้ายแล้วไปเล่นน้ำกัน ขอบคุณที่ติดตามครับ ร้านนี้เอาไปเลย 10 กะโหลก